หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์นะคะลงบทความชิ้นใหม่ค่ะวิจารณ์การประท้วงของกลุ่มกปปส.ในไทยโดยระบุว่าเป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของฝ่ายอำมาตย์และแสดงให้เห็นว่าคนเมืองที่เป็นชนชั้นกลางไม่ได้ต้องการประชาธิปไตยแต่อยากได้ระบอบเผด็จการเมืองกรุงติดตามได้จากรายงานค่ะ
การประท้วงต่อต้านรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นต่อต้านกันมาเป็นเวลานานหลายสัปดาห์ในกรุงเทพยังคงได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเว็บไซต์นิวยอร์กไทมส์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์คุณภาพระดับแนวหน้าของสหรัฐได้เผยแพร่บทความชิ้นใหม่ของนายดันแคนแมคคาโกอาจารย์ด้านการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของมหาวิทยาลัยลีดส์ของประเทศอังกฤษและนักวิจัยอาวุโสแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในสหรัฐ บทความดังกล่าวใช้ชื่อว่า The Last Gasp of Thai Paternalism หรือการดิ้นเฮือกสุดท้ายของระบอบอำมาตย์ไทยโดยเริ่มต้นด้วยการวิจารณ์ทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตยของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่เคยเสนอไว้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตยระบุว่าระบอบประชาธิปไตยไทยแบ่งเป็นสองขั้วในเวลาเดียวกันคือขั้วชนชั้นกลางในเมืองที่คอยตรวจสอบขับไล่รัฐบาลและขั้วของคนชนบทซึ่งเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล อย่างไรก็ตามอาจารย์แมคคาโก้ระบุว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นในกรุงเทพล่าสุดพิสูจน์แล้วว่าทฤษฎีนี้ไม่ถูกต้องเนื่องจากชนชั้นกลางในเมืองที่ออกมาชุมนุมไม่ได้ต้องการระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใด บทความของนิวยอร์กไทมส์ระบุว่าทฤษฎีของนายอเนกที่บอกว่าคนชั้นกลางกรุงเทพเป็นคนฉลาดมีการศึกษาต่อต้านการคอร์รัปชันและยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องจริงเนื่องจากความเป็นจริงแล้วพวกเขากำลังถูกนักการเมืองหัวดื้ออย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณหลอกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อต่อต้านการเลือกตั้งรอบใหม่ ในขณะที่คนต่างจังหวัดยังคงยึดมั่นประชาธิปไตยในระบบเลือกตั้งดังเดิม อาจารย์แมคคาโกยังระบุด้วยว่าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งชนะการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีแนวทางอนุรักษ์นิยมสนับสนุนระบบราชการและมีฐานเสียงในกรุงเทพและภาคใต้แต่ไม่ได้รับเสียงสนับสนุนเพียงพอจากคนส่วนใหญ่ของประเทศทำให้ต้องลาออกจากรัฐสภาเพื่อเข้าร่วมการประท้วงขับไล่ระบอบทักษิณและอ้างว่านักการเมืองในระบอบทักษิณซื้อเสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วนักวิชาการท่านนี้เชื่อว่าระบอบทักษิณเป็นเพียงฝ่ายที่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากระบบเศรษฐกิจการเมืองของไทยที่เปลี่ยนไปจากการใช้นโยบายที่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ปัจจุบันพื้นที่ชนบทของไทยมีการพัฒนาความเป็นเมืองเพิ่มขึ้นและประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวก็มีรายได้ไม่น้อยหน้าชนชั้นกลางในเมืองแม้ว่าพวกเขาจะยังคงมีหนี้สินและความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน ขณะที่การประท้วงล่าสุดถือเป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของฝ่ายชนชั้นสูงและคนชั้นกลางในเมืองซึ่งยังมีแนวคิดแบบอุปถัมภ์ในระบอบพ่อขุนเพื่อทัดทานอำนาจที่เพิ่มขึ้นของประชาชนที่เคยเป็นคนชนบท ขณะเดียวกันอาจารย์แมคคาโกยังระบุว่าข้อเสนอให้จัดตั้งสภาประชาชนของกลุ่มผู้ประท้วงถือเป็นการเรียกหาอำนาจเผด็จการเมืองหลวงเพื่อปกครองคนทั้งประเทศ อาจารย์แมคคาโกทิ้งท้ายในบทความดังกล่าวว่าทางออกที่ดีที่สุดของความขัดแย้งในครั้งนี้ก็คือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นพร้อมแนะนำให้พรรคประชาธิปัตย์ยุติการประท้วงและพยายามหาวิธีเอาชนะใจคนส่วนใหญ่ของประเทศผ่านระบบเลือกตั้งเพื่อทำให้ประเทศมีความเป็นปึกแผ่นและลดความขัดแย้งอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน